ตามนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจของรัฐบาล รัฐบาลผลักดันให้เกษตรกร ได้ให้ความสำคัญกับการปลูกพืชแซมยาง การปลูกพืชทดแทน หรือการทำการเกษตรรูปแบบใหม่ ให้เกิดผลอย่างจริงจัง เพื่อเป็นอีกแนวทางในการแก้ไขปัญหา ในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มะพร้าวถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่นิยมปลูกกันมาก ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์จากมะพร้าวได้ทุกส่วน เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์เลยก็ว่าได้ สามารถพบเห็นได้ทั่วไป เป็นดินแดนที่มะพร้าวเคียงคู่กับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกร ที่หันมาปลูกมะพร้าวแทนการปลูกยางพารา เช่นเดียวกับจังหวัดปัตตานี ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีทรัพยากรมะพร้าว สวนมะพร้าวขึ้นอยู่จำนวนมาก
ระยะเวลาที่ผ่านมานี้ ราคามันดีนะครับก็เลยหันมา สนับสนุนส่งเสริมให้ ปรับปรุงสวนมะพร้าวนะครับเกือบทุกส่วนของต้นมะพร้าวนะครับสาสามารถ สร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับผลของมะพร้าวมะพร้าวแก่นี่ก็สิบหกบาทนะครับต่อต่อผลนะครับซึ่งว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับที่ว่าไม่เคยมีมาก่อนจากที่ว่ามะพร้าวหล่นตามโคน
อาชีพของผมก็ทำเกี่ยวกับสวนมะพร้าวนะครับเป็นอาชีพหลัก ก็ผมก็พอพ่อเสียก็รับช่วงต่อดูแลไปนะครับ สำหรับข้อดีของการปลูกมะพร้าวนะครับคือมะพร้าวนี้เราปลูกครั้งเดียว เราจะได้กินมันถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับจะให้ผลผลิตอยู่ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่เราการดูแลของเรา แต่ผลผลิตนี้จะให้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ
Nah, jadi tani nyo sung kampung ramai-ramai tu ya rakyat lama, rakyat lama boleh makan. Kita tua dah. Tanihnya besarnya tu tu lapan tahun tak pernah lagi. Tak kira kata ikut buat buat tiga ratus sekali orang ambil, empat lima ratus sekali orang ambil. Dalam sebulan tu bertiga tiga ribu, tiga ribu gitu ya.
สำหรับชนิดของมะพร้าวที่รับซื้อจากสวนเพื่อไปขายต่อนั้น จะเป็นมะพร้าวแก่เพื่อส่งต่อไปขายยังโรงงานผลิตกะทิ หรือโรงงานแปรรูปมะพร้าว และมะพร้าวผลอ่อนที่ใช้รับประทานแบบสด ซึ่งมีราคาขึ้นลงตามฤดูกาลของการออกผลของมะพร้าว และความต้องการของตลาด
ชาวบ้านเขามาส่งบ้างก็ไปรับบ้าง ซื้อตลอดเลยนะถูกที่สุดแต่ก่อนก็สองบาท บาทกว่าสองบาทก็ต้องทำแห้งไอ้นี่ตอนนี้ตอนนี้ทำแห้งไม่ได้ มันราคามันสูงของเขามันน้อย ตัวสิบแปดบาทยังทำไม่ได้
นอกจากนี้ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยังมีอุตสาหกรรมมะพร้าวเกิดขึ้นในพื้นที่อีกด้วย ทำให้เกิดการจ้างงาน เพิ่มมูลค่าของมะพร้าวให้มีราคาดีขึ้น อาทิเช่น อุตสาหกรรมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อุตสาหกรรมเส้นใยมะพร้าว
การทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจากที่ว่าฟาร์มได้ประโยชน์ได้ทำผลิตขึ้นมาแล้ว คนที่ได้รับผลประโยชน์อันดับแรกก็คือคนงานในฟาร์มก็มาจากชาวบ้านเรา นะคะได้มาทำงานในฟาร์มได้เรียนรู้ แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ที่บ้านก็ได้ขายมะพร้าวในราคาที่แพงกว่าปกติค่ะ
จะเห็นได้ว่าทุกส่วนของมะพร้าวนั้น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี และยังเป็นวงจรในการทำมาหากินของคนในพื้นที่ ที่เอื้อกับสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โดยมีมะพร้าวเป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้แก่คนในพื้นที่